สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผมเอฟเฟกต์นะครับ Koko Overdrive นะครับผมชื่อน่ารักมากเลยนะครับผมตัวนี้ แต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยผมบอกว่าเลยโอเคมากเลยครับผมดีสไตล์ก้อนเขียวก็คือเป็น สไตล์ เขาเรียกอะไรสไตล์แบบว่าแตกอ่อนๆนะครับผม อันนี้ผมจะใช้ตู้แอมขนาดเล็กนะครับรีวิว เราใช้กีตาร์เป็นทรง SG นะครับผมก็จะแบบ โอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือเสียงไบพาสที่ผ่านมันนะครับผมก็คือจะโอเคแล้วนะผม balance sound ก่อน โอเคนะครับทุกอย่างปรับไว้กลางนะครับผม นะครับผมนี่ครับคือใครหาซื้อตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยนะไม่แพงด้วยหลักร้อยนะตัวนี้เสียคุณภาพดีมากๆเลยนะครับอันนี้ผมยืมของลูกค้ามารีวิวนะครับผมยืมของพี่ลูกค้านะครับมารีวิวนะครับผมตัวนี้ กีตาร์เข้านี่เลยนะครับแล้วก็ออกไปที่ตู้แอมนี่ครับขนาดนี้ครับเล็กๆนะครับผม NUX นะครับผมยี่ห้อ NUX นะครับผมตัวนี้ไม่ได้เปิดอะไรนะ เป็นเสียง clean นะ เสียง clean ไม่ได้เปิดอะไรนะครับไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ใดๆนะครับผม เพื่อจะรีวิวชัดๆผมจะเปิดนะครับผมเปิดลอง sound นะครับนี่ใช้พิกอัพตัวล่างนะครับ มันก็สามารถใช้เป็นตีคอร์ดได้นะครับ ก็เล่นได้ นะครับผมก็เล่นได้หลายแนวเลยนะครับผมตัวนี้ หรือจะเล่นเป็นตัวนี้นะครับหรือว่าเราจะเล่นเป็นแตกหลักนะครับผม เราเพิ่มได้นะครับเพิ่มได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ลด volume ลงหน่อยนึง เล่นเป็นจริงๆได้เป็น overdrive หลัก นะครับผมก็ได้นะครับผมทีนี้ผมจะใช้เป็น boost นะครับสมมติเราใช้เป็น boost นะครับผมก็ส่วนมากก็จะลด ได้อยู่ที่ประมาณสัก11 โมนะครับผม แล้วก็เราเพิ่ม volume ลง เราใช้เป็น clean boost นะครับตัวนี้ผมจะใช้เป็น clean boost นะครับที่ผมบอก ผมปิดก่อนนะ ปิดนะครับ เปิดนะครับ มันก็จะได้ความอิ่มความเต็มขึ้นมานะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้ overdrive ในการ boost clean จะใช้ overdrive ในการ boost เสียงแตกอยู่แล้วนะครับผม สมมุติว่าเราใช้เสียงแตกจากตู้แอมป์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวครับผมจะใช้เสียงแตกจากตู้แอมป์นะครับผม ปิดก่อนนะครับผม อันนี้ใช้เสียงแตกที่ตู้เลยครับ แล้วผมเปิดนะครับ ปิดนะครับ เปิดนะครับ ก็ได้ความหนาความใหญ่ขึ้นมาเลยครับผมตัวนี้ครับ ตัวนี้คือใช้ดีมากนะครับผมหลักร้อยนะครับผมใครสนใจนะครับ หลังจากดูคลิปนี้คือใครสนใจหาซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ผมยืมของพี่ลูกค้ามารีวิวนะครับ ขออนุญาตชื่อลูกค้าชื่อพี่กิจจานะครับ ผมยืมมารีวิวนะครับผมตัวนี้นะครับ ก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ เป็นมือสองนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ